สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อัปเดตอันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังโชว์ฟอร์มสุดยอดเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่น ทะลุรอบชิง ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังจบศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกมรอบรองชนะเลิศ ตบสาวทีมชาติไทย เค้นฟอร์ม ดวลมาราธอน ห้า เซต เอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นไป สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า สิบเอ็ด ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม โดยตบลูกยางสาวไทยที่ระเบิดฟอร์มทำแต้มสูงสุดคือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีทำไป ยี่สิบ คะแนนผลึกด้วยเพียวอัชราพรคงยศ สิบแปด คะแนนและทัดดาวนึกแจ้งช่วยอีก สิบเอ็ด คะแนน โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม วันนี้ ดูวอลเลย์บอลหญิงไทย วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศเวลา สิบแปด นาฬิกาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบจีน วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบชิงอันดับสาม เวลา สิบห้า นาฬิกาญี่ปุ่นพบกับเวียดนาม ส่องอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โดยก่อนลงเล่นกับญี่ปุ่นในรอบรองวอลเลย์บอลหญิง วอลเลย์บอลหญิงไทยอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดแปดสี่ คะแนน และผลจากการแข่งขันที่เอาชนะวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นทำให้ตบสาวไทยได้คะแนนเพิ่มบวกอีก เก้าจุดสี่เจ็ด คะแนน ทำให้มีคะแนนพุ่งขึ้นเป็น สองร้อยจุดสามหนึ่ง คะแนน ยังคงรั้งอันดับที่ สิบสี่ ของโลกเท่าเดิม ขอขอบคุณแหล่งข่าว ทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ